ค่ะสำหรับโครงสร้างแรกนะคะจะเป็น hetero นะคะก็คือเลขคลื่นอยู่ที่ สองร้อยสิบสี่ นาโนเมตรค่ะ เราจะมาคำนวณหาความยาวคลื่นสูงสุดนะคะ ก็คือ เราจะมี con นะคะจะบวกเป็น สามสิบ นาโนเมตรค่ะ หมู่ R นะคะ เราจะนับเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็น ห้า ตัวนะคะ แล้วนำมาคูณ ห้า เลขที่ได้จากตารางก็คือจะเป็น ยี่สิบห้า นาโนเมตรค่ะ ส่วน exo นะคะ เราจะดูตรงวงนะคะ วงที่ หนึ่ง นะคะ exo ไม่มีนะคะ วงที่ สอง ค่ะ มี หนึ่ง ค่ะ ทีนี้มาดูวงที่ สาม นะคะ มี หนึ่ง ค่ะ วงที่ สี่ นะคะ มี หนึ่ง ค่ะ ก็เลยจะได้เป็น exo มีอยู่ สาม นะคะ มาคูณ ห้า ก็เลยได้จะก็จะได้เป็น สิบห้า นาโนเมตรค่ะ ทีนี้นะคะ เราจะมีหมู่ที่แบบเกาะเพิ่มเติมนะคะ ก็จะเป็นหมู่ OR นะคะ ก็คือจะเป็น หก นาโนเมตรค่ะ หมู่ เอ็น อาร์ สอง นะคะ ก็จะเป็น หกสิบ นาโนเมตรค่ะ เราคำนวณได้ความยาวคลื่นสูงสุดก็คือ สามร้อยห้าสิบ นาโนเมตรค่ะ ค่ะ ในโครงสร้างที่ สอง นะคะ ก็คือจะเป็น six membrane นะคะ ก็คือความยาวคลื่นอยู่ที่ สองร้อยสิบห้า นาโนเมตรค่ะ ทีนี้เราไล่มานะคะ จะมีหมู่อัลฟาเบต้าแกมมาแล้วก็หมู่ที่มากกว่าแกมมานะคะ ทีนี้เราจะมาคำนวณหาความยาวคลื่นสูงสุดนะคะ ที่ตำแหน่งอัลฟานะคะ หมู่ SR นะคะ จะมีค่าเป็นบวกศูนย์นาโนเมตรค่ะ ที่หมู่เบต้านะคะ ก็คือหมู่ตรงนี้นะคะ กลุ่มอาจะบวกด้วย สิบสอง นาโนเมตร แกมมานะคะ จะบวกด้วย ศูนย์ ค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ หมู่ที่มากกว่าแกมมานะคะ ก็คือนับตรงนี้นะคะ จะเป็นบวก สิบแปด นาโนเมตรค่ะ ทีนี้หมู่ที่มากกว่าแกมมาอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ตรงนี้ค่ะ เราจะนับตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นบวก สิบแปด นาโนเมตรค่ะ ทีนี้ conjugate ค่ะ เรานับ conjugate เพราะว่า conjugate มีอยู่ สาม นะคะ เราก็จะเลยได้เป็น สามสิบคูณสามเท่ากับ เก้าสิบ นาโนเมตรค่ะ ทีนี้ exo นะคะ exo เราจะมาดูค่ะ วงที่ หนึ่ง นะคะ วงที่ หนึ่ง ไม่มีนะคะ ไม่มีพันธะคู่ที่ออกมาดูวงที่ สอง ค่ะ วงที่ สอง มี หนึ่ง ค่ะ วงที่ สาม มี หนึ่ง แล้วก็จะไม่มีวงอีกก็เลยได้เป็น exo เป็น สอง สอง ตัวนะคะ ก็จะเป็นสองคูณห้าเท่ากับ สิบ นาโนเมตร เพราะฉะนั้นเราคำนวณความยาวคลื่นสูงสุดได้ที่ สามร้อยหกสิบสาม นาโนเมตรค่ะ